ทีนี้ผู้หญิงเขาจีบผมแล้วลองจีบดูป่ะสมมติมึงจีบกูลองจีบดู เดี๋ยวลองจีบลองฝึกไว้
แกเป็นที่อะไรอ่ะ
ด่าอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
เราไม่ชอบแกหรอก
จริงเหรอไปกินเหล้าไหม
ไป เดี๋ยว
แบบวัดหนึ่ง
มันเท่ากันดู
สอง
มันเท่ากัน
สาม สี่ ห้า
สวัสดีครับวันนี้เราก็ ซื้อไมค์มาใหม่นะครับแต่สปอนเซอร์เข้าได้นะครับ
ยังไม่เข้าค่ะตอนนี้
เข้าได้นะครับ
หนึ่งอันนี้นั่งเท่ากันหรือเปล่าเนี่ยปารีสนั่งนำเขา
ทำไมมึงต้องใส่กางเกงสีดำตามกูด้วย เป็นไร เสียงกูแบบไม่ไหวละ
เสียงกูไหวอะแต่ว่ามันแบบ เจ็บคอแบบว่าต้องพยายามเป่ง
แอป
เกิน
แล้วเสียงกูบนขึ้นจมูกปะ
มาก
ตอนเนี้ย
ใช่
เท่ปะ
ไม่สวัสดีค่ะทุกคนสู่รายการ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Go to Picnic
Go to Picnic วันนี้มาแบบว่ามีแสงข้างนอกถึงจะน้อยแต่ก็มี
เป็นแสงธรรมชาตินะครับทุกคนตอนนี้ก็เวลา 5 โมงถ่ายรูปให้หน่อยดิ จะไปลงโซเชียล
อุ๊ย
แล้วเวลางานนะถ่ายรูปเวลางานเพราะอะไรจะไปลง IG โซเชียล
เขาอ้วนปะไม่ได้น้องทิพย์เอาไปเอาโทรศัพท์เขามาถ่ายได้ไหมโทรศัพท์เขาสวยกว่า สวัสดีค่ะนิ้งค่ะ
สวัสดีครับปาเล่นนะครับ
เย้
ก็สำหรับวันนี้เราจะมาทำอะไรครับ
ก็คือมันเป็นเทรนด์คือตอนแรกอะเห็นช่องเดียวก่อนเพื่อนส่งมาให้ดู
อ่าฮะ
โอ้เสียงรถดังจัง มันเป็นการผสมกันที่แบบฮะเข้าเหรอ
เข้าเหรอเราก็เลยจะ
มาลองทำดูปวดหลังอะไม่อยากขยับตัว นี่ตรงไหนอะอุ้ย
อันนี้กูว่าไม่น่าใช่ แค่เอาขนมจีบมาใส่ในเนี้ย
กูหยิบผิดอะ มันต้องหยิบอะไร มันต้องหยิบแตงโม ให้กูหยิบนม
กูก็ว่าทำไมมันมีขนมจีบอยู่ในนี้วะต้องแกะ25 บาทออกด้วยนะ
เดี๋ยวเขารู้เหรอ
เขารู้ว่าเราซื้อมา25 บาทมีคนบอกว่าซื้อมาแพงมาก25 บาท
ใค
อันเนี้ย
รบอก แน่ แน่
มีคนบอก
ใคร
แม่ค้า
ฮะ เนียนไม่เนียนนะ
มีคนบอกเฉยๆไงเขาบอกเฉยๆ
อ๋อ ง่ายๆวัตถุดิบก่อนก็ได้ง่ายๆว่าแบบในฮาวาแชร์อะไรของเราเนี่ยจะมีอะไรบ้าง
มันชื่อนี้จริงปะ
ไม่รู้
ซูบะคาวาแชร์เหรอ
ซูบะก็คือซูบะคือแตงโมภาษาเกาหลี
อ๋อ
อ๋อซูบักคือแตงโมภาษาเกาหลีเราทำซูบักฮาวาแชร์กันนะครับทุก
สุบะ
ไม่ใช่ซูบะ
คน
เราทำแค่ฮาวาแชร์
เราทำไม่ใช่ฮาวาแชร์
เราทำฮาวาแชร์ ฮาวาแชร์
เราไม่ทำซูบักนะครับเราทำฮาวาแชร์
ไม่เราก็มีสุบะด้วย
เราทำซูบักฮาวาแชร์ด้วย
ไม
แต่เราก็ทำฮาวาแชร์ก็คือเราทำอะไรเนี่ย
่นะ ฮาวาแชร์เฉยๆที่ใส่ใช่แต่ไม่ต้องพูด
ที่ใส่ซูบัก เราทำฮาวาแชร์ที่ใส่ผลไม้ทุกอย่างนะครับ
เริ่มเลยว่ามีผลไม้อะไรบ้าง
เริ่มจากอะไรอะสาลี่
สาลี่
สีเหลือง
สีเหลืองแอปเปิ้ลสีแดงอันนี้คือองุ่นสีเขียวแก้วมังกร
อันนี้คือแตงโมนะครับแตงโมที่เราซื้อมา25 บาท
มันต้องย้ำ25 บาทอันนี้คือแคนตาลูป
อันนี้สับปะรด ลอดช่องนะครับ
ทำไมก็ไม่รู้
เพราะว่ามันจะเป็น texture แบบวุ้นๆนะทุกคน ฮาวาแชร์ใส่ลอดช่อง
<laughs>
ลอดช่องมันจะแบบไม่ได้มีรสชาติมากอะ
ไม่มีรสชาติไม่เข้ากัน
เข้า
โอเครอดูนะคะ
รอดูว่ากินกับลอดช่องจะเข้าหรือเปล่าต่อไปเป็นเงาะสอดไส้สับปะรดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นวุ้นมะพร้าวนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำอย่างแรกก็คือการหั่นผลไม้แล้วนิ้งเอาเขียงมาอันเดียวอะ
แล้วก็ ไม่ปารีก็ปอกเปลือกดิ เขาหั่นไง อ่ะไปปอกเปลือกเขาหั่น
ไม่ชอบปอกเปลือกเลย
จะทำไม่ทำ
ปอกเปลือกไม่เป็น
ดูดิเนี่ยมันไม่ตั้งใจอ่ะ
แล้วมันเป็นอย่างนี้ใครเอาฟันกัด
กูลองเอานี้มันปอกดู
ไหนลองเทียบรอยฟัน เป๊ะ กินมาเหรอแอบกินมาก่อนเหรอ
กินแต่เปลือกด้วยนะ
สนุกมากใช่ไหมที่ให้คนอื่นปอกผลไม้ เพราะคนปอก
ไม่
ไม่สนุกด้วย
สนุก เราจะใส่องุ่นหมดเลยเหรอหมายว่ากินเล่นบ้างปะล่ะ
เว้ยจะว่าไปการปอกก็สนุกดีเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้โหปารีส เต็มถ้วยแล้วเต็มถ้วยแล้ว ปารีสมันเต็มเสื้อผ้าเขาหมดแล้วเพราะว่าแค่นี้ก็เต็มแล้วเนี่ยมันเพราะว่าลูกมันใหญ่มาก
เออเอาแค่4-5 อันพอ อย่าทำอย่างนั้น
เห็นปะ กินมา
แล้วกล้องหิวแล้วกล้องหิวมึงสามารถกินผลไม้เพื่ออยู่รอดได้ปะ
ไม่ได้เขาแพ้เปลือกผลไม้นะ
จริงเหรอ
กินแล้วมันคันริมฝีปากเพิ่งตัววันนี้ปารีสแต่งตัวแปลกไปไหมทุกคนนี่หล่อสุดๆวันนี้
คือเนี่ยไปเห็นไอจีหนึ่งใช่ป่ะแล้วเขาอะเหมือนขายเสื้อมัดย้อมที่เป็นรูปหัวใจใช่ป่ะแต่รู้สึกว่าเอ้ยมันสวยดีน่ารักดีช่วงนี้แบบอินกับรูปหัวใจมาก
อุ้ยมีอะไรหรือเปล่า
ไม่มีอะไรแค่อินเฉยๆเออแล้วชอบมีคนถามว่าอินกับหัวใจคือมีความรักเหรอไม่นะ
อ๋อ
จริงๆคือแบบว่าแค่รู้สึกช่วงนี้ชอบหัวใจเฉย
คือปารีสใส่เสื้อแบบนี้เรานึกถึงเพื่อนปารีสคนหนึ่ง
คนไหนนะ
แมนอะเหมือนมาก
เพื่อนเหรอ
เอ้าง่าย คือไม่มีใครเห็นกูหั่นนะเพราะว่าแตงโมบัง
อ่าช่วงนี้แบบลองกินแตงโมแล้วก็รู้สึกว่าเว้ยแตงโมก็อร่อยเหมือนกันนะคือปกติเนี่ยไม่กินผลไม้เลยยกเว้นแบบองุ่นที่มันอร่อยอะ อย่างมาเคีย
มาเคียโต อเมริกาโน่
มัดใจมัด <laughs> อย่างองุ่นอันเนี้ยมันอร่อยเว้ย ก็เลยกิน สาลี่นี่คือต้องหั่นปะ
จริงๆไม่ต้องปอกก็ได้นะแต่ก็
สาลี่นะแต่ปอกดีกว่าเพราะว่าเราเอามากินแบบนี้ต่อไปก็บอกแก้วมังกร
โอเค วันนี้เสียงอาจจะแบบแปลกๆนิดนึง
เพราะว่าอะไร
ตะโกน
มาจากร้านเหล้า
จริงๆอ่ะไม่ใช่เว้ยเพราะว่าเราตากฝนช่วงนี้ฝนมันตก
ทำพิษสุด อ๋อ แต่ว่าตอนนี้มีอยู่ร้านหนึ่งที่บางแสน
เมื่อกี้เสียงแปลกๆจริงเลยอ่ะ
เสียงกบ
น่าจะเสียงกบแถวนี้นะ ทำไมมันอยู่ตรงนี้นะใกล้ๆได้ยินว่ะ
ได้ยินปะในกล้องไม่น่าจะได้ยินนะ
คือช่วงนี้เราเรียนจบแล้วใช่ไหม เรียนจบมหาลัยแล้วเรียนจบมัธยมแล้วแต่แบบว่าคือเรายังมีเพื่อนมัธยมอยู่นะ
อืม
วายตายแล้ว ช่วงนี้จบแล้วแต่แบบว่าเพื่อนเรายังอยู่ก็แบบรู้สึกภูมิใจมากเลยนะที่แบบว่า
เท้าจ้า
เวลาแบบเรียนจบแล้วยังแบบยังมีเพื่อนอยู่อ่ะนึกออกปะ
ต่อไปเขาจะหั่นสาลี่
แต่จริงๆอ่ะที่เรายังเจอเพื่อนกันอยู่เพราะว่าอะไรรู้ปะ บ้านเราใกล้กันเว้ย
อืม
เคยดูนี่ไหมโดเรมอนอะ ประมาณนั้น
กูเป็นชิซุกะ
ไม่มันเป็นโดเรมอน <laughs> นั่นแหละก็ประมาณนั้นแบบบ้านมันใกล้กันก็เลยเจอกันบ่อยอ่ะนึกออกปะ
อืม
และสิ่งที่สำคัญคืออะไรรู้ปะ สิ่งที่สำคัญที่ทำให้เราได้เจอกันก็คือ
ไปกิน
พิกนิกไม่ใช่สิมึงต้องตอบ
เอาแล้ว
แบบกันซีนมากสิ่งที่สำคัญที่เราไม่เราเจอกันคืออะไร
มาทำพิกนิก
ใช่ไม่ใช่ไปกินแต่ที่มันพูดเมื่อกี้ คือสมองมันคิดแล้วว่าจริงเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง
อุ้ยแอปเปิลมันสีน้ำตาลแล้วอะ
วิธีทำให้แอปเปิลไม่เป็นสีน้ำตาล
แช่น้ำเกลือ
อันนี้ก็เป็นเงาะนะครับเดี๋ยวเราจะเปิดอุ๊ย
โหปารีส
เหนียว
เหนียวแน่
ตายละ
แต่ก่อนอะเขาไม่กินสับปะรดนะเว้ยแต่กินแกนสับปะรด ไม่ได้กินแกนสับปะรดปะ
ไม่เคย
แย่งกินพูดเลย
แย่งกับใคร
คนเดียวเขาไม่มีใครกินไง
คนเดียว โอเค
กูก็เลยกินแต่ว่าชอบมาก
อือฮึ
คือแต่ว่าใครมาขอก็ไม่ให้กินไง
อ่าฮะ
ก็คือว่าแย่งแหละ
แย่งใคร
ตัวเอง
คนเดียว
คนเดียว
อันนี้ไม่เรียกแย่ง
บางทีแม่ก็จะทิ้งอะไรเงี้ยไม่
อ๋อแย่งแย่งแย่งนี่แบบว่าเขาจะเอาไปทิ้งแล้วก็เลยแย่ง
กูกิน เหมือนหมาเลยอะ เหมือนหมา
ก็เลยแย่งโอเค texture เฉยๆคือแบบว่าเวลากินมันต้องมีหลายแบบ texture เดี๋ยวนี้ใช่ไหมล่ะ
ไม่ใช่
อ่ะชานมไข่มุกมันมีอะไร texture เขียวๆหนึบๆ
หุย texture เคี้ยวๆหนึบๆชานมเหรอมันมีหลาย texture หุย ไม่เปื้อนไม่เปื้อนเขามารีหยุดมารีหยุดเดี๋ยวมันจะเปื้อนเขา
เอาละ ชิบหายคืองาน ใส่ลอดช่องนะครับ
เชี่ยหีอ่ะ
อ่ะ กิน
อย่า เก็บของก่อน
โอเคมาต่อมา
อุ้ยฝนจะตกอีกแล้วอ่ะ
อย่างแรกที่เราจะต้องมีก็คือน้ำแข็ง
โอ้ยน่ากินน่ะ เยอะไป เยอะไป พอแล้ว
ต่อไปเป็น
นม
นมแล้วก็น้ำสไปซ์
กับสไปซ์ ปารีสแกะดิแล้วนั่งดีๆเป็นไงล่ะ
อ๋อลืมโทษ
หนึ่งสองสาม
สอง
คือมันจะกินได้จริงป่าวะ มันจะอร่อยจริงไหมเนี่ยอย่าตลกดีไม่มั่นใจเลย เฉย
มึงเอาจริงๆปะ มันเหมือนอาหารที่ไม่ใช่คนกินอะเห็นไหมทุกคน
น่ากินไหม
ชิมน้ำก่อนนะ
มันก็ตอบเลยว่าไม่น่ากินขอลองชิมน้ำด้วยครับโอเคเราจะชิมน้ำก่อนนะครับทุกคน
เงียบเลยกินเงียบเลย เงียบเลย
ถ้ากินกับแตงโมอ่ะมันจะบวกความแบบ ความอร่อยเว้ย มันเลยทำให้เรียกว่าชูฮาวา ทวาแชร์เชียร์ด้วยเหรอชูฮาวา I'm a queen ค่ะตึ๊ดตึ๊ดควีนค่ะ I'm a queen ค่ะ
เป็นผีกองกอยอ่ะ
จริงๆทุกคนคือน้ำไอเนี้ยถามว่ามันแบบอร่อยไหมมันไม่ได้อร่อยขนาดนั้นเว้ยแต่ถ้ากินคู่กับแตงโมอ่ะโอเคเลย
ผลไม้อื่นอ่ะ
แต่ผลไม้อื่นๆเดี๋ยวลองกินก่อน
เขากินกับแอปเปิลอร่อยนะเมื่อกี้
มันเป็นน้ำที่กินกับผลไม้แล้วอร่อยเว้ยแต่กินอย่างเดียวอ่ะไม่อร่อย
นมก็กินนมไปเนาะอยากกินสไปซ์กินสไปซ์ไป
นมก็นมสไปซ์ก็สไปซ์อย่ามาผสมกันแล้วก็
บริมัน
กินด้วยกันเดี๋ยวลองกับรสช่องดู
แล้วท้องหายากด้วย ปะ
คือรสช่องมันมีกลิ่นอ่ะเพิ่งรู้ว่ามันมีกลิ่นด้วยอ่ะต่อไปนะครับเป็นลองเงาะ
ลอง
ลองเงาะพูดไม่ค่อยชัดอีกแล้วอ่ะเป็นตลอดเลยอ่ะแบบไม่สบายแล้วก็พูดไม่ชัดอ่ะ ไม่สบายไง ใจอ่อนปวกเปียก เพราะช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยสบายนะครับก็ ใครอยากดูแลนะครับก็มาดูแลได้
คนในแชทงงแล้วนะ
ไม่มี
นี่เราถ่ายที่เท่าไหร่เนี่ย
คือมันแค่แบบว่ามันใช้วัตถุดิบน้อยไงแล้วก็ไม่ต้องใช้ไฟไม่ต้องใช้อะไรอ่ะมันไม่ต้องเตรียมแบบความพร้อมเยอะอะไรขนาดนั้น
เต็มเยอะอยู่นะเพราะไปซื้อของนานมากช้อปปิ้งกันอะช้อปปิ้งกันปกติไม่ได้เร็วๆไม่ได้ลีลา
เนียนมาก
เต้นบ้างอะไรบ้าง
อีนิ้งเดินผ่านเขาขายข้าวแตน อีนิ้งอยากเป็นข้าวแตน เดินผ่านข้าวแตนปุ๊บอยากเป็นข้าวแตนอยากเป็นข้าวแตน
มันร้อง
วันนี้ไปตลาด
มันร้อง
เดี๋ยวนี้ก็เต้นอยากเป็นข้าวแตนอยากเป็นข้าวแตน
มันร้องอ่ะ มันร้อง
ถ่ายลงโซเชียล
เนี่ยเวลางานอีกแล้ว มันไม่น่ากินเลยปารีส จะถ่าย
ไม่ได้แล้ว
คือนิ้งโสดนะคะถึงนิ้งจะทำอะไรคนเดียวเก่งแต่นิ้งก็อยากมีคนอื่นบ้าง
เคยจีบคนปะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาจีบคนแล้วลองจีบดูปะสมมติมึงจีบกูลองจีบดู เดี๋ยวลองจีบลองฝึกไว้
แกเป็นที่อะไรอ่ะ
ด่าอย่างนี้เลยเหรอ
อืม
เราไม่ชอบแกหรอก
จริงเหรอไปกินเหล้าไหม
ไป เดียว
เห็นยากเลยเห็นปะ
สมมติครูเป็นคนคุย
อืม
เขาไม่สบายอ่ะเขาปวดหัว ตอบไงตอบไง
ตอแหล
แสดงอาการเป็นห่วงนิดนึงเขาเหมือนจะไม่สบายอ่ะปวดหัว
ความจริงคือขับรถไปหาเลย
จริงเหรอ
ไม่จริง
สัตว์
ต้องถามไงอ่ะถามว่า
อ่ะสมมตินี่ลองปวดหัวไม่สบาย
acting เหรอ
acting
เขารู้สึกปวดหัวเหมือนจะไม่สบาย
ก็ ไปกินยานะ แล้วก็ห่มผ้าหนาๆ
มาหาดิ
ตัดจบ
ไม่รู้จะจีบใคร
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยมันแปรแล้วอ่ะเร็วเร็วเราปิดคลิปก่อนดีกว่าปะก็สำหรับวันนี้นะครับ
ปัญหาแรก
จริงๆเราจะพูดต่อนะครับแต่ว่าฝนมันจะตกแล้วแต่ก็ไปดีกว่านะครับก็สำหรับวันนี้ครับก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด
ใช่
Subscribe กดกระดิ่งวีได้ด้วยนะครับ
ใช่บ๊ายบายค่ะแล้วก็ IG นิ้งติดตามได้นะคะ
หืม
โอ้ยแน่นหน้าอกอ่ะ ตั้งแต่
ต้องยกออก
โอ้โห มันแน่นหน้าอก
เกิดยกออกให้แบกเอาไว้นะหันไปเดี๋ยวใจทะลอก